Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ภายใต้การนำของ นายสมปอง ฉิมอินทร์ ร่วมกับ นายเจริญ พรหมสมบัติ ได้สละที่ดินจำนวน สิบสาม ไร่เศษ ในการจัดตั้งโรงเรียน โดยเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พ ศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จัดการศึกษาเป็น สาม ระดับ คือ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในปี พ ศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้เปิดโรงเรียนสาขาคือ โรงเรียนสาขาบ้านควนเขียว ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ จัดการศึกษา สอง ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ต่อมาเมื่อเดือนเมษายน พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ภายใต้การบริหารของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลายพระยา นายสุนทร พรหมด้วง ได้ขอจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทะเลหอย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของโรงเรียน โดยใช้พื้นที่ สาม ไร่เศษ โดยเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ หก มกราคม พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเปิดทำการเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดการศึกษาเป็น สี่ ระดับ คือ ตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลจนถึงระดับอนุบาลสาม ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ อยู่ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลปลายพระยา ภายใต้การบริหารงานโดย นางภัทรอนงค์ กาญจนคลอด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ตั้งแต่ปี พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน จัดการศึกษา สอง ระดับ คือ ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีเขตบริการปกติหมู่ที่ สิบ ตำบลปลายพระยา และเขตบริการโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา หมู่ที่ เก้า สิบสาม และหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลปลายพระยา หมู่ที่ สี่ และ หก ตำบลเขาเขน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี ครูดีมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อัตลักษณ์ของโรงเรียน กิจกรรมเด่น เน้นความรู้ คู่คุณธรรม นำสู่ทักษะอาชีพ ปรัชญาของโรงเรียน จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คำขวัญของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นกิจกรรมพื้นฐาน ประสานชุมชน สีประจำโรงเรียน สีแดง ดำ การประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โดยคณะกรรมการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ มาตรฐานการศึกษาระดับประถมศึกษา มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความสามารถในการสื่อสาร การคิด และการแก้ไขปัญหา การใช้ทักษะชีวิต การใช้เทคโนโลยี โดยโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ มีโครงการพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมที่หลากหลาย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่ประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ดำเนินการผ่านทางโครงงานคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอบรมนักเรียนหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถรู้ได้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย การจัดทำแฟ้มสะสมผลงาน ได้รับเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมกิจกรรมทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษา ผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน ผู้เรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีผลงานจากการแข่งขันทักษะวิชาการแสดงผลงานต่อสาธารณะ และเป็นแบบอย่างที่ดี มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา สถานศึกษามีการกำหนดทิศทางการบริหาร การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา และเปิดโอกาสให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วม รวมทั้งทบทวนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และเหมาะสมกับทุกปีการศึกษา สามารถวัดระดับความสำเร็จได้ ตัวชี้วัด สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษาดำเนินการกำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ แผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ ค่านิยมของสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมดำเนินการ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานผ่านแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี รวมทั้งมีการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ เชื่อถือได้ สามารถวัดระดับความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สถานศึกษามีการดำเนินการพัฒนา เช่น จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อการพัฒนาตนเอง และการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี รวมทั้งประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานรัฐ หรือ ไอ ที เอ อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้และมีแบบอย่างที่ดี สร้างโรงเรียนทะเลหอยราษฎร์อุทิศให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษามีแผนงานปฏิบัติการประจำปี และได้ดำเนินโครงการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ ทักษะ ให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพ มีการรายงานผลการพัฒนาผ่านรายงานผลการปฏิบัติงานและผลการประเมินตนเอง หรือ เอส เอ อาร์ ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และนำผลการดำเนินงานมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษาได้ดำเนินการผ่านโครงการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีรายงานผลอย่างต่อเนื่องและนำผลการประเมินมาพัฒนา ช่วยเหลือ แนะนำ รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ มีผลงานการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินงานผ่านแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาระบบและอุปกรณ์เทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างพอเพียง เช่น โครงการพัฒนาระบบ ไอ ซี ที มีการตรวจสอบประเมินผล เพื่อปรับปรุงและพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โดยมีแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เช่น โครงการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ มีแผนเผชิญเหตุของสถานศึกษา และแผนการจัดการสาธารณภัย รวมถึงการจัดทำสถิติการใช้ห้องสมุด ห้องพยาบาล เป็นต้น ส่งผลให้โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ เป็นที่ยอมรับ เป็นสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งถือเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย และภัยพิบัติ สถานศึกษามีการดำเนินการมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้รับบริการจากหน่วยงานภายนอก อาทิเช่น โรงพยาบาลปลายพระยา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทะเลหอย และมีการดูแลรักษาความปลอดภัยจากหน่วยงานภายนอก ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีการดำเนินการและรายงานอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การเยี่ยมบ้านผู้เรียน การคัดกรองผู้เรียน การประเมินความเสี่ยง ระบบการให้คำปรึกษา การป้องกันแก้ไขปัญหาผู้เรียน และกระบวนการส่งต่อผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษาดำเนินการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ผ่านการประชุมผู้ปกครอง รวมทั้งเครือข่ายสมาคมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ และองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ซึ่งมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษา บุคลากร และนักเรียน ได้รับรางวัลต่างๆอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สถานศึกษามีหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ สู่หลักสูตรสถานศึกษา การประเมินผลการใช้หลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ผ่านการนิเทศ และมีการนำผลมาปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สาม จุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สถานศึกษามีการบูรณาการการมีส่วนร่วมของผู้เรียนที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีเทคนิคการสอน มีการส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมทั้งระดับเครือข่าย และเป็นตัวแทนในระดับจังหวัด นำผลการแข่งขันไปเผยแพร่ผ่านทางเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน ส่งผลให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาชีพและการได้รับรางวัลต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สถานศึกษามีการดำเนินการประเมินผลผู้เรียนอย่างหลากหลาย มีระบบสารสนเทศเป็นรายบุคคล และนำผลการประเมินมาพัฒนา ปรับปรุง แก้ไข มีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มสาระ โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายวิชาภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยมากกว่าร้อยละห้าสิบ ซึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในปีที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสนองนโยบายต้นสังกัด วิสัยทัศน์ พันธกิจ ปรัชญาของสถานศึกษา เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน มีความมุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน